สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD นะครับ วันนี้ครับจะเป็นช่วงคุยก่อนเกมนะครับ ซึ่งเป็นเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามครับที่ทัพเรือใบสีฟ้าของเราครับจะบุกไปเยือนที่ยานเบสเดลสเตเดียมของคลับบรูซนะครับที่เบลเยียมนะครับกลุ่ม A เนี่ยครับก็จะมีทีม ประกอบไปด้วยทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้คลับบรูซแล้วก็อาเบไลซิกนะครับ ซึ่งใน วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่ามีสถานการณ์ของทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับว่าของกลุ่ม A ที่ทีมของเราอยู่ในกลุ่มนี้ครับว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงแล้วนะครับ ส่วน เรื่องที่สองครับจะเป็น เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับหนึ่งสามสตาร์ของทีมคลับบรูซนะครับที่ที่ทีมเราจะต้องเจอ ว่าเราจะต้องรับมือกับสามคนนี้อย่างไงนะครับ ส่วนเรื่องที่สามครับจะเป็นเรื่องอความความพร้อมของทีมครับว่าตอนนี้ ซ้อมเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากที่จบแมตช์กับทางเบิร์นลี่มาเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็นำทีมลงซ้อมก่อนที่จะเดินทางไปที่เบลเยียมนะครับเอาละครับเรามาที่ เรื่องแรกกันดีกว่าครับว่าตอนนี้ครับสถานการณ์ของ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม ของกลุ่ม A นะครับซึ่งกลุ่มที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในอยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็จะมีอย่างที่ปารีสนะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นว่ามีปารีสมีคลับบรูซแล้วก็มีทางอาเบไลซิกนะครับซึ่งตอนนี้ครับจ่าฝูงของกลุ่มนี้ก็คือเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงครับที่ มีอยู่สี่คะแนนครับซึ่งปารีสเนี่ยมีคะแนนเท่ากับทางคลับบรูซคลับบรูซก็มีสี่แต้มเหมือนกันซึ่งคลับบรูซกับทางเปเจนะคือก็เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งที่ที่บ้านของคลับบรูซนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับอยู่อันดับที่สามครับมีสามแต้มหลังจากนัดที่ผ่านมานัดที่สองครับที่เราบุกไปพ่ายให้กับทางปารีสนะครับ ส่วนอาเบไลซิกครับก็ยังไม่มีแต้มนะครับต้องบอกว่าสองนัดที่ผ่านมาพวกเขา โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มไปหกประตูต่อสามนะครับนัดที่สองนะครับถือว่า หักปากกาเซียนนะครับหลังจากที่คลับบรูซนะครับสามารถเอาชนะอาเบไลซิกได้สองประตูต่อหนึ่งที่บ้านของไลซิกนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับอย่างที่บอกไปว่าทางปารีสแซงต์แชร์แมงกับทางคลับบรูซมีสี่แต้มเท่ากันนะครับก็คือซิตี้เราก็จะตามหลังทีมจ่าฝูงอย่างคลับบรูซแล้วก็ขออภัยครับเป็นปารีสกับปารีสที่นำจ่าฝูงเพราะว่ามีลูกได้เสียดีกว่านะครับก็คือบวกสองทางคลับบรูซกันมีลูกได้เสียเท่ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้คือบวกหนึ่งนะครับ ซิตี้เนี่ยก็คือ อ่าในคืนวันอังคารเนี่ยคือที่จะบุกไปเจอกับทางคลับบรูซเนี่ยคือสถานการณ์ครับก็ต้องว่าต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าอยากจะเป็นจ่าฝูงนะครับก็ ต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับต้องบุกไปชนะทางคลับบรูซให้ได้ ซึ่ง ตอนนี้ทางไลซิกเนี่ยไลซิกก็ถือว่างานหนักมากเลยนะครับหลังจากที่เก็บชัยชนะมา เก็บชัยชนะไม่ได้เลยทั้งสองนัดนะครับแล้วก็ นัดของค่ำคืนวันอังคารเนี่ยพวกเขาต้องเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งบอกว่าเป็นงานยากกว่าทางนัดก่อนที่เจอกับทางคลับบรูซอีกนะครับ เอาละครับก่อนที่จะไปประเด็นประเด็นที่สองนะครับเดี๋ยวผมขอพาทุกท่านครับทำความรู้จักกับทีมคลับบรูซกันก่อนนะครับว่าสองนัดที่ผ่านมาครับทางคลับไอ้คลับบรูซเนี่ยเขาเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ทางอาร์เบไลซิกเนี่ย มี stat หรือว่ามีสถิติยังไง มีการลงเล่นเรื่องแผนการจับตัวผู้เล่นยังไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านอ ลองเจาะลึกลองลงละเอียดรายละเอียดสักหน่อยกันก่อนนะครับ ทางคลับบรูซเนี่ยก็คือโค้ชของคลับบรูซก็ชื่อว่าฟิลิปเคลมองเคลมองเนี่ยตอนนี้อายุ สี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นอดีตกัปตันทีมของทีมคลับบรูซเองนี่แหละครับแล้วก็เล่นให้กับทีมชาติเบลเยียมนะครับ ซึ่งเคลมองเนี่ยแกจะชอบมักใช้ระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับซึ่งสองระบบที่ทางเคลมองชอบใช้แล้วก็สองระบบนี่แหละครับที่ใช้เล่นกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ทางอาร์เบไลซิกมานะครับ ซึ่งในนัดที่ เปิดบ้านเสมอกับทางอาร์เบไลซิกนัดแรกนะครับก็คือพวกเขาใช้ระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ใช่ไหมครับน่าจะ สี่ สี่ หนึ่ง อ่าใช่ครับ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ซึ่ง พวกเขานะครับทางคลับบรูซจะมีตัวเก่งประมาณสามคนที่ผมกลับไปย้อนดู ย้อนดูเทปเทปที่นัดแรกนะครับที่ทางเจอกับทางปารีสก็จะมีทางกัปตันทีมเบอร์ยี่สิบครับชื่อว่า ฮานฟาเนเกนนะครับซึ่งตัวนี้ครับที่เป็นคน ยิงประตูให้กับทีมคลับบรูซได้ทั้งสองนัดเลยนะครับต้องบอกว่าแกยิงไปแล้ว สองประตูครับสองประตูสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับสำหรับทางฮานแฟนเกนนะครับซึ่งเป็นตัวทีเด็ดเลยครับตัวนี้ แล้วก็จะมีตัว ซึ่งเป็น ปีกดาวรุ่งตัวจี๊ดของทางเป็นดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์แล้วนะครับก็ต้องบอกว่า เบอร์สิบก็ชื่อว่าโนอาแลงนะครับ บางแหล่งหรือว่าคนภาคบางคนที่ผมไปฟังก็เรียกว่าโนอาลังนะครับแต่ผมเรียกว่าโนอาแลงแล้วกันครับซึ่งส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าโนอาแลง ก็คือตัวเบอร์สิบตัวนี้ครับซึ่งเป็นตัวจี๊ดมากเลยครับซึ่ง วันที่เจอกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคือ แลงเนี่ยได้รับได้รับ Man of the Match นะครับวันนั้นนะครับก็ถือว่าแกเล่นงานทางฮากิมี่แบบ เอาไม่อยู่กับทางฮากิมี่นะครับ ส่วนอีกตัวนะครับเบอร์ เก้าสิบ ซึ่งเป็นดาวรุ่ง วัย ยี่สิบ ปีนะครับ ชื่อว่า เดเคนเตเลเล่นะครับ ซึ่งถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า จากที่ผมไปดูเทปย้อนหลังมาครับก็คือคนพากย์เขาก็จะอ่านว่าอย่างนี้ครับเดเคนเทเลเล่นะครับ ซึ่งเบอร์ เก้าสิบ ซึ่งเป็นดาวรุ่งของทีมชาติเบลเยียมเลยนะครับ ซึ่งกำลังเพิ่งติด ทีมชาติเบลเยียมไปเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ก็แล้วแกก็สามารถทำประตูกับให้กับทีมชาติได้แล้วนะครับ ซึ่งแกเป็นกองหน้าที่มีความสูงร้อยเกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้ แม้ว่าจะตัวผอมเพรียวนะครับ ผมว่ามีความคล้ายคลึงกับทาง กองหน้าของลีดยูไนเต็ดชื่ออะไรนะ แพทริกแบมฟอร์ดใช่เลยครับ ซึ่งคล้ายกับทางแพทริกแบมฟอร์ดมากรูปร่างแล้วก็หน้าตาก็เกือบเกือบเหมือน แต่จะ ทางเดเคนเตเลเล่เนี่ยแกจะมีความปราดเปรียวความคล่องตัวมากกว่าทางแพทริกแบมฟอร์ดนะครับ และทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดดู stat นัดที่เจอกับทางปารีสกันก่อนนะครับ ซึ่งวันนั้นนะครับ เกมจบลงด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับวันนั้น โอ้โหต้องบอกว่าทางคลับบรูซมีโอกาสยิงถึงสิบหกครั้งเลยครับต้องบอกว่าทาง ปารีสเนี่ยคือ ตั้งน่าจะแบบแม้ว่าปารีสจะครองบอลมากกว่านะครับแต่ถือว่าโดน โดน เจาะโดนเข้าทำเยอะมากเลยนะครับ สิบหกครั้งของทางคลับบรูซนี่ก็คือ ยิงเข้ากรอบถึงหกครั้งเลยนะครับแล้วก็ยิงออกยิงออกนอกกรอบไปครับ off target ครับห้าครั้งส่วนทางปารีสเนี่ยก็ มีโอกาสเก้าครั้งครับยิงเข้ากรอบสี่ไม่เข้ากรอบสี่นะครับ ผมดูดูใน ย้อนกลับไปดูครับก็ ส่วนใหญ่นะครับก็ทางเนย์มาร์หรือว่าทางคิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ย ก็จะโดนมักจะโดนไอ้เจ้าเบอร์สามนะครับที่ชื่อว่า บาลันต้านะครับของทางคลับบรูซซึ่งเป็นตัวผิวสีนะครับตัวหนาแล้วก็เหมือนรถถังนะครับ แกเป็นคนที่เข้าตัดเกมเร็วมากแล้วก็ คือเวลา เสียบอลอะไรเงี้ยครับแกก็จะเข้า press เข้าแย่งบอลแบบหนักเข้าหนักเลยครับต้องตัวอย่างทาง นักเตะของเราอย่างทางแจ็คกิลลิตหรือว่าอย่างทางเบร์นาร์โดซิลวาต้องระวังเลยนะครับตัวนี้ ซึ่งเป็นรถถังของทางคลับบรูซเลยครับตัวนี้นะครับ ส่วน นัดที่สองนะครับนัดที่สองที่คลับบรูซสร้างสร้างเซอร์ไพรส์นะครับบุกไปชนะทางอาเบไลซิกได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ วันนั้นนะครับ คลับบรูซ ที่ชนะ สองหนึ่ง ก็คือโอกาสยิงของพวกเขานะครับมีแค่ เจ็ด ครั้งนะครับ ซึ่ง เข้ากรอบ ห้า ครั้งเลยนะครับ ซึ่งเข้ากรอบ ห้า ครั้งเป็น สอง ประตูนะครับ ทางอาเบไลซิกนะครับ มีโอกาสยิง สิบสาม ครั้งเข้ากรอบ สี่ นะครับ ออกนอกกรอบไป สี่ แล้วก็โดนบล็อกไป ห้า ครั้งนะครับ โอ้ต้องบอกว่าแทบจะ โอกาสยิงของทางคลับบรูซนะครับ จาก เจ็ด ครั้งเนี่ยแทบจะเข้ากรอบทุกครั้งเลยนะครับ เพราะว่า สอง ครั้งที่ ที่เป็นไม่เข้ากรอบเพราะว่าติดบล็อกนะครับ แล้วอีกข้อหนึ่งครับก็คือ สอง นัดที่ผ่านมาครับทางคลับบรูซจะโดนนำก่อน แต่พวกเขากลับมาได้ทั้ง สอง เกมเลยนะครับ ในเกมที่ เจอกับทางปารีสนะครับ ก็โดนทางอังเดเอเรล่านะครับ ยิงประตูขึ้นนำไปก่อน ก่อนที่ทาง ฮานเฟนเกนนะครับ ก็มาตีเสมอกับทีมได้ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ทั้ง สอง นัดเลยนะครับ ที่พวกเขาสามารถ กลับมาได้ ต้องบอกว่าคลับบรูซน่ากลัวนะครับซิตี้เราประมาทไม่ได้เลยนะครับผม เอาละครับ คราวนี้นะครับเรา มาทำความรู้จักกับ สาม สตาร์นะครับ สาม สตาร์ ซึ่งตอนแรกคือผมกะว่าจะ เอาแค่ สอง สตาร์ แต่ดูแล้ว ต้องเป็น สาม สตาร์ ซึ่งเป็นตัวอันตรายทั้ง สาม คนของทางคลับบรูซเลยนะครับ ซึ่งคนแรกนะครับเป็นใครไปไม่ได้นะก็คือกัปตันทีมของพวกเขานะครับ ก็คือชื่อ ฮานฟานาเกนนะครับ คนนี้จับตามองให้ดีเลยนะครับ ซึ่งเป็นซึ่งแกเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ บางครั้งก็จะเล่นเป็นหน้าต่ำบางนัดนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรครับ โอ้สูงมาก ไม่ผมไม่แน่ใจว่าทางกองหลังของซิตี้เราเนี่ย ทางลาป๊อกกับจอห์นสโตนเนี่ยสูงเท่า แฟนเกนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแฟนเกนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ เป็น นักเตะของทีมชาติเบลเยียมนะครับ ซึ่งแชมเปี้ยนลีก สอง นัดที่ผ่านมาแกยิงไปแล้ว สอง ประตูนะครับทำได้ หนึ่ง แอสซิสต์ส่วนในลีกครับ ในลีก ฟานเกนนะครับ ก็ยิงได้ สาม ประตูนะครับทำได้อีก หนึ่ง แอสซิสต์นะครับ ซึ่งทางแฟนเกนเนี่ย แกจะชอบรับผิดชอบเรื่องการเรื่องลูกตั้งเตะ ลูกฟรีคิกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ จากที่ผมไปดูย้อนหลังนะครับ แกเป็นคนที่มีความคล้ายคลึงกับทางอิลคายกุนโดกันนะครับว่า ทำเกมรุกได้สร้างสรรค์เกมได้ และแกแกมักจะทะลุทะลวงขึ้นมานะครับทำประตูได้อยู่บ่อยครั้งนะครับ ต้องบอกว่าอย่างปีก่อนนะครับที่อิลคายกุนโดกันนะครับ top form ที่แกมักจะยืนถูกที่ถูกเวลาแล้วก็แบบทะลุทะลวงขึ้นมาทำประตูได้บ่อยนะครับ ซึ่งจากที่ผมไปดูมาครับฮานเฟนเกนนี่คือมีความคล้ายคลึงกับทางอิลคายกุนโดกันเมื่อปีที่แล้วมากนะครับ ที่สามารถขึ้นมาและทำประตูให้กับทีมได้นะครับ คนที่สองนะครับ โนอาแลงนะครับ หรือว่าโนอาลังนะครับ ซึ่งแล้วแต่คนจะเรียกนะครับว่าเรียกแรงหรือลัง แต่จากที่ผมไปดู เกมย้อนหลังมาเทียบในนัดที่ทั้งสองนัดนะครับก็คือ ก็เห็นทางคนภาคจะเรียกว่านัวแรงนัวแรงอะไรอย่างนี้ครับก็ขอเรียกเป็นนัวแรงแล้วกันนะครับ เบอร์สิบตัวจี๊ดครับก็คือตัวจี๊ดคนนี้ครับอายุยี่สิบสองปีนะครับก็ติดทีมชาติ ฮอลแลนด์เรียบร้อยแล้วนะครับนัดที่ ในช่วง คัดบอลโลกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะครับก็ได้ลงเล่นไปแล้วนะครับ แชมเปี้ยนลีกสองนัดนะครับทางนัวแรงนัวแรงเนี่ย แม้จะทำยังทำประตูไม่ได้ครับแต่นัดที่เจอกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงครับนัวแรงได้ Man of the Match นะครับซึ่งเหนือกว่าวันนั้นทางปารีสลงเล่นทั้งเนย์มาร์เอ็มบัปเป้แล้วก็ทางเมสซี่ลงเล่นหมดนะครับแต่ไม่มีใครได้ Man of the Match ครับโนอาแรงเสร็จโนอาแรง ส่วนในนัดที่เจอกับทางอาเบไลซิกนะครับทางโนอาแรงก็ สามารถยิงยิงประตูเข้าไปแล้วแต่ โดน วี อาร์ จับล้ำหน้านะครับก็ถือว่ายังหาประตูไม่ได้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เรื่องการเล่นของทางโนอาแรงนะคือเป็นกองหน้าอ่ากองหน้ากึ่งปีก เล่นหน้าก็ได้นะครับเล่นปีกก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะเล่นทางปีกซ้าย ซึ่งเป็นตัวที่มีความเร็วนะครับสปีดต้นจัด แล้วก็มีความคล่องแคล่ว งานนี้ครับต้องเจอกับทางไคลวอลเกอร์ครับต้องต้องฝากไคลวอลเกอร์ดูแลครับตั้งแต่หัวกระไดบ้านยันหลังคาเลยครับต้องดูแลให้ทั่วถึงครับทางโนอาแรงจับให้อยู่ ในลีกครับโนอาแรงยิงไปแล้วสามประตูทำได้ถึงห้าแอสซิสต์เลยนะครับโหไม่ธรรมดา เมื่อปีก่อนครับโนอาแรงนะทำประตูรวมได้สิบเจ็ดประตูกับสิบเอ็ดแอสซิสต์นะครับตัวนี้ ต้องบอกว่าอีกเป็นอีกตัวรุกที่มีอนาคตแน่นอนครับสำหรับโนอาแรงวัยยี่สิบสองปี ซึ่งก่อนหน้านี้ครับช่วงประมาณหลังจบนัดแรกที่เจอทางปารีสนะครับก็มีข่าวว่าทางอาร์เซนอลนะครับสนใจที่จะดึงตัวทางโนอาแรงไปในช่วงตลาดหน้าหนาวหรือว่าอาจจะเป็นซัมเมอร์หน้านะครับก็ว่า แต่ข่าวตรงนี้ก็ต้อง ฟังหูไว้หูก็ต้องกรองกันหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทางมิเกลอาร์เตต้าจะเอาจริงหรือเปล่านะครับ เอาละครับคราวนี้ครับมาคนที่สามนะครับก็เป็นทาง เคเลนเทเลนเล่นะครับคนที่อ่านชื่อยากนะครับเบอร์เก้าสิบคนนี้ก็น่าน่าจับตามองเหมือนกันซึ่งเป็นหนึ่งในดาวรุ่งครับที่ติด top อ่า top ยี่สิบครับยี่สิบคนสุดท้ายที่มีลุ้น รางวัล Golden Boot นะครับหรือว่ารางวัลที่ทาง เมื่อปีที่แล้วที่เป็นทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับที่ได้รางวัลไปครับก็เหมือนเป็นรางวัลบัลลงดอร์ของ เหมือนเด็กของของเยาวชนครับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู stat ของทางนูอาลังกันสักนิดนะครับ อ่ะ ขออภัยครับไม่ใช่นูอาลังครับเป็น stat ของทาง ชาเลน เดเคนเทเลเล่นะครับ สำหรับชาเลนเดเคนเทเลเล่นะครับตอนนี้อายุ อาอายุ ยี่สิบ ปีนะครับเพราะว่าเกิดปี สองพันหนึ่ง นะครับอายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับโอ้โหนี่ สูงพอๆ โอ้สูงน้อยกับทางฟานาเก้นครับประมาณสามเซนนะครับ โอ้สองตัวลูกนี้ต้องระวังนะครับเรื่องลูกกลางอากาศครับกองหลังของเรา ซึ่งในลีกปีนี้ทางเดเคนเทเลเล่นะครับยิงไปแล้ว สี่ ประตูกับสองแอสซิสต์นะครับจากการลงเล่น สิบเอ็ด นัดนะครับซึ่งในเกมแชมเปี้ยนลีกก็ลงเล่นสองนัดก็ ยังทำประตูไม่ได้แต่ก็แอสซิสต์ไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ ตอนนี้ครับทาง เดเคนเทเลเล่นะครับต้องบอกว่า ไม่ว่าลาป็อกหรือว่ารูเบนดีอาร์ตนะครับต้องจับให้อยู่เลยครับตัวนี้ แม้ว่าจะรูปร่างสูงแต่ความเร็วของ พี่แกต้องบอกว่าจัดจ้านเลยทีเดียวนะครับจากที่ผมไปดูนัดที่เจอกับทางอาเบไลซิก ซึ่งบอกว่า ไม่ธรรมดานะครับตัวรุกสามตัวรุกอันตรายของทางคลับบรูซ เอาละครับคราวนี้มาเช็คความพร้อมของทีมเรากันก่อนนะครับ หลังจากที่เราไปทำความรู้จักกับทางทีมของคลับบรูซแล้วรู้จักสามสตาร์ของพวกเขาที่เป็นตัวอันตรายแล้วไม่ว่าจะเป็นทางฮานเฟเนเกนนะครับแล้วก็โนอาแรงรวมไปถึงชาเลนเดเคนเตเลเล่นะครับสามตัวรุกอันตรายของพวกเขาคราวนี้ครับเรากลับมาเช็คความพร้อมของทีมของเรากันก่อนนะครับซึ่งหลังจากที่ จบเกมที่เราเอาชนะทางเบอร์ลี่ไปได้สองประตูศูนย์ในลีกนะครับก็เช้าวันต่อมาทางเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับบอสของเราก็นำทีมลงซ้อมเพื่อ เตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะ บุกไปเจอกับทางคลับบรูซนี่แหละครับ ซึ่ง ในช่วงการซ้อมครับมีข่าวดีเล็กๆนะครับก็คือทาง ศูนย์หน้าดาวรุ่ง ฟอร์มแรงเมื่อฤดูกาลก่อนอย่างเลียมดีแลบนะครับก็กลับมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดี แต่ก็อาจจะยังลงเล่นไม่ได้ในช่วงอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็ยังอาจจะยังลงเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับก็อาจจะ เร็วๆนี้ครับน่าจะได้เห็น ฟอร์มของเลียมดีแลบกับทีมชุดใหญ่นะครับก็ขอให้ดีแลบ เรียกความฟิตแล้วก็กลับมา ร่วมสมทบกับรุ่นพี่นะครับลงเล่นในเกม ในเกมลีกแล้วก็ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ให้ได้นะครับในเร็ววันนะครับ ส่วนทางตอนนี้ครับทางนอกจากที่ทุกคนครับทุกนักเตะทุกคนที่อยู่ใน อังกฤษนะครับร่วมซ้อมกันที่ สโมสร มีอยู่สองนักเตะครับที่ทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับก็ส่งตัวไป ล่วงหน้าครับไปที่เบลเยียมล่วงหน้าแล้วนะครับก็คือทาง สองนักเตะบราซิเลียบราซิเลียนครับอย่างทางเอดิซอนโมราเอสแล้วก็ทางกาเบรียลเชซุสนะครับ ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็มี เหมือนมี ข่าวมีภารกิจครับมีภารกิจว่าได้ไปเยี่ยมเยียนทางทีมอย่างรอนเมล เอส เค นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในทีมที่เป็น อยู่ในเครือของซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปนะครับซึ่งรอนเมล เอส เค เนี่ยก็อยู่ในดิวิชั่น หนึ่ง บี นะครับก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นดิวิชั่น หนึ่ง บี ของทางเบลเยียมเนี่ยเป็นแบบ เหมือนแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจซึ่งจากที่ผมไปดู ประวัติดูอะไรครับก็ทางรอนเมล เอส เค ก็ อยู่อันดับที่สามของลีกนะครับจาก แต่ในลีกของดิวิชั่น หนึ่ง บี เนี่ยมีแค่แปดทีมนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขามีการคัดมีการแบบแข่งยังไงครับแล้วก็อาจจะ คัดเพื่อขึ้นไปลีกสูงสุดหรือว่าไปลีกอันไหนครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้ต้องถ้า มีใครรู้ข้อมูลตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกทางผมได้นะครับผมจะตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ คราวนี้ครับก็ เรามาพูดถึงทีมที่จะเล่นกับทางคลับบรูซในวันที่สิบเก้ากันว่า จะมีใครลงเล่นกันบ้างครับคาดการณ์ล่วงหน้าอีกแล้วนะครับว่าอย่างสัปดาห์ที่ผ่านเอ้ยในนัดที่ผ่านมาก็ คาดการณ์แต่ก็มีที่หลุดโผไปประมาณ สามสี่ คนโอ้ถือว่าเยอะนะครับอย่างทางเอเดซอนก็ไม่ได้ลงเล่นเพราะว่ามาไม่ทันกาเบรียลเชซุสนะครับแจ็คกีดิด รวมไปถึงรูเบนดีอาร์ตนะครับที่ไม่ได้ลงเล่นที่ผมคาดการณ์ผิดนะครับ วันนี้ครับขอเรามาคาดการณ์ล่วงหน้ากันอีกสักเล็กน้อยนะครับว่าจะมีใครบ้างที่จะลงเล่นในเกม แชมเปี้ยนลีกนัดที่สามนี้ครับ การจัดตัวผู้เล่นของทีมเราก็น่าจะเป็นระบบเดิมนะครับ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นเอเดซอนโมราเอสแล้วนะครับแม้ว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความฟิตจะถึงไหมแต่ถ้า ได้พัก มากกว่าเพื่อนแล้วก็มีความสด ความเป็นมือหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็ความไว้วางใจมากสุดก็น่าจะเป็นทางเอเดซอนโมราเอสนะครับก็น่าจะลงเฝ้าเสาในเกมค่ำคืนของวันอังคารนะครับแบ็คขวาน่าจะเป็นทางคายวอลเกอร์ครับน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงได้แล้วนะครับเพราะว่านัดที่ผ่านมาก็ได้พักเต็มๆเลยนะครับถ้าเป็นชัวกันเซโร่นะครับที่ได้ลงเล่น เพราะว่าทางวอลเกอร์นะครับต้องผมว่าผมมองว่าวอลเกอร์ต้องมีงานที่รับผิดชอบก็คือโนอาแรงอย่างที่ผมได้เกริ่นไปในเบื้องต้นนะครับ คู่หูเซนเตอร์นะครับน่าจะกลับมาใช้คู่หูเซนเตอร์ตัวจริงครับอย่าง สองสาม เกมที่ผ่านมาอย่าง รูเบนดีแอสแล้วก็ทางอาร์มลิกลาป็อกนะครับแบ็กซ้ายนัดนี้ น่าจะถึงคิวของ ทางโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับหลังจากที่กลับเรียกความฟิตกลับมาได้แล้วแล้วก็เป็นมีชื่อเป็นตัวสำรองในนัดที่เจอกับทางเบอร์ลี่นะครับแต่ก็ไม่ได้ลงเล่น นัดนี้ครับน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริง ส่วนมิดฟิลด์สามคนนะครับโรดรีครับน่าจะได้ลงเล่นต่อเนื่องนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฟอร์มดีมากเลยครับ ได้เรียนรู้วิชาจากทางอาจารย์แฟนันถือว่าน่าจะจบหลักสูตรแล้วนะครับก็ทำผลงานได้ดีมากเลยนะครับ เควินเดอบรอยนะครับน่าจะ ลงเล่นเหมือนเดิมนะครับอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นทาง บานาโดซิวานะครับ ยูคายกุนโดกันเนี่ยผมว่า นั่นนี้น่าจะได้ยังเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายแจ็คกิลิตน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงแล้วครับ เพราะว่าทางนัดก่อนครับทาง เป็นฟิลโฟเดนครับที่ได้ยืนทางฝั่งซ้าย สลับสับเปลี่ยนกับทาง ลาฮิมสเตอร์ลิงที่สลับสับเปลี่ยนกันในนัดเจอกับทางเบอร์ลี่นัดนี้แจ็คกิลิตน่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริง ส่วนฝั่งขวานะครับหลังจากที่ริยัตมาเรสได้ลงเป็นตัวจริงนัดที่ผ่านมา แล้วก็เหมือน ยิงนกตกปลาไปหน่อยครับก็ น่าจะนั่งก่อนนะครับให้ทางกราเบรียลเชซุสนะครับถ้าเชซุสฟิตทันนะครับ ก็จะเป็นกราเบรียลเชซุสแล้วก็ส่วนหน้ากองหน้า false nine นะครับน่าจะเป็นทาง ฟิลโฟเดนนะครับ สำหรับผมนะครับก็นี่คือความคิดเห็นของผมคนเดียวนะครับที่ ไม่รู้ว่าทางเพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมครับถ้า มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ครับเป็น เรื่องที่เรามาคุยกันคุยก่อนเกมนะครับ เกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามที่จะบุกไปเยือนทางคลับบรูซนะครับ ก็ แข่งกันในวันอังคารที่สิบเก้าเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับขออภัยครับที่อาจจะพูดผิดไปในข้างต้นครับว่าตีหนึ่งสามสิบห้า ครับสุดท้ายนี้ครับก็ ถ้าทุกท่านชอบในสไตล์ในแบบของ DEER ETIHAD นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับเพื่อให้กำลังใจผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ผ่านมาให้กำลังใจผมมากเยอะมากเลยครับที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าจะรอคลิปรออะไรเงี้ยผมก็จะทำทุกๆแมตช์นะครับหลังจากนี้ ก็จะเป็นแมตช์ของทางพรีเมียร์ลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนนะครับ ทาง เอฟ เอ ครับหรือว่าทางลีกครับก็น่าจะไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าขอทำแค่สองถ้วยก่อนนะ สุดท้ายนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม DEER ETIHAD มานะครับก็ มีข้อแนะนำข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปต่อไปใน นัดที่เจอกับทางไบรตันนะครับในพรีเมียร์ลีกนัดที่เก้าของฤดูกาลนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ